ประสบการณ์ในการท่องเที่ยว Bhutan เริ่มตั้งแต่บนเครื่องบิน วันนี้ The Nomad พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าสู่ราชอาณาจักร Bhutan ในปีท่องเที่ยว Bhutan ด้วยสายการบินแห่งชาติดรุกแอร์ซึ่งเริ่มก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1981 เมื่อประเทศ Bhutan เล็งเห็นความจำเป็นในการเปิดน่านฟ้าต้อนรับนักท่องเที่ยวและรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่วัดความสำเร็จจากดัชนีมวลรวมความสุขของคนในประเทศหรือ Gross National Happiness ที่ผู้คนเรียกกันสั้นๆว่า GNH ปูนาคาเคยเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักร Bhutan จนถึงค.ศ. 1963 นะครับ ก่อนที่จะมีการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ทิมปูตั้งแต่ปีค.ศ. 1965 โดยดำริของรัชกาลที่ 3 เพราะอยากจะให้เมืองหลวงนั้นอยู่ใกล้กับสนามบิน ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองปาโรครับ สถานที่ตั้งของป้อมปราการของเมืองปูนาคาแห่งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ มีการทำนายไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 โดยกุรุริมโพเชศาสดาที่เป็นที่นับถือในราชอาณาจักร Bhutan ว่าจะมีการสร้างป้อมปราการแห่งนี้ติดกับภูเขาที่มีลักษณะเหมือนช้างหมอบ และสถานที่แห่งนี้นะครับก็ถูกขนาบโดยแม่น้ำสายสำคัญ2สายของเมืองปูนาคาโมชูและโพชูนะครับ เมื่อสองสายมาบรรจบกันก็กลายเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญสำหรับประเทศ Bhutan แม่น้ำนี้มีชื่อว่าปูนาซังโชครับ
मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह, फिर हो ना जुदा, हाँ ये वादा रहा।
ซองหรือป้อมปราการนั้นยังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับซองที่ปูนาคาหรือว่าซองที่เมืองไหนก็ตามนะครับจะมีบทบาทสำคัญอยู่2ประการครับคือเป็นที่ทำงานของผู้ที่บริหารบ้านเมืองและด้านในนะครับก็เป็นที่พำนักสงฆ์ครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่บริเวณด้านในสุดของซองที่เมืองปูนาคาแล้วนะครับซองนี้เป็นซองที่เก่าแก่อันดับที่2ของราชอาณาจักร Bhutan แต่ว่าเป็นซองที่มีความสำคัญมากที่สุดครับเพราะว่าตึกที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับเป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุและเป็นที่เก็บพระบรมศพของผู้ที่ก่อตั้งราชอาณาจักร Bhutan ขึ้นมานั่นก็คือชับดรุงนะครับซองแห่งนี้นะครับยังเป็นสถานที่ที่สำคัญเพราะว่าใช้เป็นสถานที่ในการประกอบราชพิธีขึ้นครองราชย์และพิธีอภิเษกสมรสของกษัตริย์จิกมี่รัชกาลปัจจุบันก็จัดขึ้นที่สถานที่แห่งนี้ครับ
来达来说来来说来达来说来。